ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมช่างไก่นะครับและที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องอ่า iPad นะครับ แต่ว่าเห็นเห็นไซส์ไหมอ่านี่คือ iPad Pro ครับผมขนาด สิบสองจุดเก้า นะครับผมตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ ทัชสกรีนลื่นๆเลยนะครับผม อ่านี่ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูจอเก่านะครับ อันนี้คือสภาพจอเก่านะ ที่เราแกะเปลี่ยนจอนะครับผม จอมีปัญหาครับ เราเลยทำการแกะเปลี่ยนจอตัวนี้ให้นะครับผมแล้วก็ใส่จอใหม่ ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหาพร้อมส่งครับผม ถ้าเกิดท่านใดนะครับ ผมมีอาการลักษณะนี้เครื่องรุ่นนี้นะครับผมหรือรุ่นใกล้เคียงอื่นๆนะครับผม MacBook ก็ได้แล็ปท็อปยี่ห้ออื่นเราก็รับดูให้นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่ Smile IT Service กันได้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ